ค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะเราจะเห็นว่าการออกแบบระบบสารสนเทศที่ดีเนี่ยเรามีปัจจัยที่ต้องคำนึงหลากหลายเลยนะคะในส่วนของตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสนใจนะคะว่าเอ๊ะจริงๆเรื่องข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะเราจะมาลองดูซิว่าเอ๊ะ เวลาที่เราต้องการจะออกแบบเรื่องฐานข้อมูลเราจะใช้อะไรดีนะคะในที่นี้จะยกตัวอย่างเลยนะคะคือขอใช้แบบจำลอง อี อาร์ นะคะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกใช้เจ้าตัวแบบจำลอง อี อาร์ ในการออกแบบฐานข้อมูลนะคะอันนี้คิดว่าทุกคนนักศึกษาทุกคนคงเคยได้ยินคำนี้แหละ data as an asset นะคะข้อมูลเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์เลยนะคะไม่ว่าไปองค์กรไหนหรือจริงๆเราทำธุรกิจเล็กๆเนี่ยข้อมูลของเราที่มีอยู่ในจริงๆเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะซึ่งถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเขาสามารถเอาข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์เอาไปใช้ในการตัดสินใจว่าเอ๊ะฉันควรจะ drive ธุรกิจของฉันอย่างไรดีหรือจริงๆขนาดในมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยก็เช่นเดียวกันข้อมูลที่จัดเก็บอยู่ในระบบสารสนเทศเขาก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ในการคาดการณ์ได้ว่าเอ๊ะปริมาณนักศึกษาประมาณนี้เป็นอย่างไรเราควรจะ boost อย่างไรให้ได้นักศึกษาหรือหา target ที่เหมาะสมในการเรียกลูกค้าเพิ่มอย่างเงี้ยเป็นต้นจะเห็นว่าข้อมูลพวกนี้มันมาช่วยในการขับเคลื่อนธุรกิจของเรานะคะดังนั้น เรื่องการออกแบบฐานข้อมูลถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า ออกแบบไม่ดีเราได้ขยะเข้ามาอยู่ในฐานข้อมูลเราเป็นไงคะ ตอนที่เราวิเคราะห์เราก็ได้เอาขยะนั้นมาวิเคราะห์ด้วยนะคะดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยว่าเวลาที่เราต้องการจะจัดเก็บข้อมูลเราจะต้องออกแบบฐานข้อมูลที่ดีนะคะซึ่ง อันนี้คงเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะอันนี้ bullet ที่เป็น bullet ที่สี่เนอะฐานข้อมูลที่ได้รับความนิยมอย่างจริงๆเนี่ยฐานข้อมูลมีเยอะมากซึ่งจริงๆถ้าไปอ่านณขณะนี้ฐานข้อมูลมันมีหลากหลายแล้วที่ได้รับความนิยมก็จะมีทั้ง non non relational database relational database นะคะแต่เลี่ยงไม่ได้เลยเวลาถ้าเราวิเคราะห์แล้วเราไป เก็บ requirement เราค่อนข้างจะเห็นแล้วแหละว่าผู้ใช้ของเราต้องการอะไร แล้วมี field อะไรบ้างจะเห็นว่ามันค่อนข้างเป็น structure หรือเป็นโครงสร้างที่ชัดเจนดังนั้นตรงนี้ถ้าข้อมูลของเราในเชิงที่เก็บเป็นลักษณะของ transaction operation หรือธุรกรรมที่เราดำเนินการรายวันอย่างเช่นฝากเงินลงทะเบียนอะไรทั้งหลายพวกนี้นะคะพวกนี้เขาจะจัดเก็บข้อมูลลักษณะของเชิงโครงสร้างซึ่งการอธิบายข้อมูลเชิงโครงสร้างที่ดีส่วนใหญ่เขาก็จะใช้แผนภาพ อี อาร์ นะคะหรือที่เรียกย่อๆว่า อี อาร์ ดี อี อาร์ diagram นะคะ เรามาดูรู้จักทำความรู้จักกับฐานข้อมูลกันก่อนก่อนที่จะไปดูเรื่อง อี อาร์ diagram นะคะฐานข้อมูลจริงๆมันคือเหมือนกับถังอะเนอะที่สำหรับรวบรวมข้อมูลนะคะแล้วเก็บข้อมูลที่มันสัมพันธ์กันเข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าที่ได้รับความนิยมและตอนนี้ก็ยังนิยมอยู่แหละคือ relational database นะคะลักษณะของการจัดเก็บของมันคือเป็นลักษณะของ table นะคะมีคอลัมน์ข้อมูลแต่ละรายการก็จะอยู่ในแนว row เก็บข้อมูลอะไรบ้างก็อยู่ในแนวคอลัมน์นี่คือหน้าตาของฐานข้อมูลก็คือมองเป็นเหมือน Excel sheet sheet หนึ่งเลยนะคะคือเป็น table นะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ จะเรียกว่าฐานข้อมูลที่เรียกว่า NoSQL สามารถจำแนกออกมาได้เป็น สี่ กลุ่มใหญ่ๆ คือมี Key Value Graph Database Document Database Column Database นะคะ อันนี้เป็นฐานข้อมูลจริงๆ ที่มารองรับในส่วนของที่เรียกว่า Big Data เพราะว่าข้อมูลพวกนี้มันมีการเคลื่อนไหวเร็ว แล้วก็โครงสร้างมันไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเรามีเคสอย่างเงี้ยเราอาจจะลองลองพิจารณาดูว่าอาจจะมันต้องใช้ในเจ้าตัวฐานข้อมูล NoSQL ไหมนะคะ อันนี้ด้านล่างสุดก็จะยกตัวอย่างเหมือน Product นะคะของแต่ละแบบแต่ละแบบให้เห็นนะคะ อันนี้ถ้านักศึกษาสนใจก็อาจจะลองศึกษาเพิ่มได้นะคะ ก็ตอนนี้มี resource ค่อนข้างเยอะเลยเกี่ยวเรื่อง NoSQL นะคะ แต่ในส่วนของโมดูลอันนี้เราจะเน้นในส่วนของ relational database นะคะ คือฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ นะคะทำไมถึงมาเน้นเรื่องนี้ เพราะว่าข้อดีของฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์คืออะไร ดูแล้วทุกคนเห็นไหมคะเก็บข้อมูลเริ่มต้น ถ้าบอกว่าอาจารย์สั่งงานมา ทุกคนบอกให้เริ่มเก็บข้อมูล ไปเก็บข้อมูลตัวอย่างอะไรนู่นนี่นั่นเป็นไงทุกคนก็เปิด Excel มานั่งคีย์จะเห็นว่าลักษณะของการจัดเก็บข้อมูลเราก็จะพยายามเลือกเก็บข้อมูลเป็นลักษณะของเชิงตาราง ดังนั้นตารางมันเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายนะคะ และลักษณะของการจัดเก็บเนี่ยพอเราเข้าใจง่ายแล้วตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เครื่องมือต่างๆ มันช่วยให้ไอ้เจ้าตัว relational database เนี่ยมัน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 ไม่ตาย เพราะว่าข้อมูลของมันเนี่ยมันถูกจัดเก็บที่มีโครงสร้างชัดเจน สามารถเอามาประมวลผลได้เลยนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะมาดูว่าเอ๊ะถ้าเราต้องการจะใช้ฐานข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราจริงๆเนี่ยส่วนของฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีภาษาภาษาหนึ่งที่เรียกว่าภาษา เอส คิว แอล นะคะ เดี๋ยวมาดูนี่ภาษา เอส คิว แอล ที่จริงๆเป็นภาษาที่สามารถใช้ในในการจัดการกับฐานข้อมูลได้นะคะ ไม่ว่าจะต้องการสืบค้น จะค้นเอ่อจะเป็นการเพิ่มข้อมูลลบข้อมูลจัดการข้อมูลทำได้หมดนะคะ ดังนั้นตรงนี้เป็นภาษาที่เรียนรู้ไม่ยากนะคะ แล้วเวลาที่เวลาเราสร้างเอ่อ table ขึ้นมาเนี่ย เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ หรือเรามีตารางมากกว่า หนึ่ง ตารางเหมือนใน Excel เรามีมากกว่า หนึ่งชีตเราสามารถโยงความสัมพันธ์ได้นะคะ ดังนั้นตรงนี้ข้อดีของฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์เนี่ยเอ่อเข้าใจง่ายแล้วก็จัดการก็ไม่ยากนะคะ เรามาดูกระบวนการในการออกแบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์กันนิดหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเบรกไว้หนึ่งก็จะคล้ายๆกับวงจรในเจ้าตัว Software Development Life Cycle เลยถูกไหมคะ อันนี้หนึ่งก็ไปรวบรวมข้อมูล แต่ตรงนี้บอกมันมีข้อมูลอะไรบ้าง โฟกัสที่ตัว Data เลยว่า Data นั้นมีอะไรบ้าง หลังจากนั้นเอา Data นั้นมากำหนดโครงสร้างของข้อมูลนะคะของโครงสร้างที่ก็บอกว่ามันมีโครงสร้างอย่างไร มันมีชนิดของข้อมูลเป็นอะไร นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็มาดูว่าจากที่เรากำหนดโครงสร้างนั้นมี attribute หรือ คอลัมน์ไหนที่สามารถกำหนดเป็น key ได้ key ก็คือสิ่งที่สามารถระบุรายการรายการนั้นได้ อย่างเช่น เราเก็บตารางนักเรียน key ของตารางนักเรียนก็อาจจะเป็น student ไอ ดี พอรู้ student ไอ ดี ปุ๊บรู้เลยว่ามันเป็นรายการบรรทัดไหน ถูกไหมคะ ก็คือ row ก็คือ entity เอ่อ entity ของไอ้เจ้าตัวเอ่อ instance ของไอ้เจ้าตัว student คนนั้น นะคะ พอได้เสร็จแล้วดีไซน์ออกมาแล้ว ดีไซน์พวกนี้เราตอนถึง step ที่สามเนี่ยอาจจะมีความซ้ำซ้อนไม่ต้องห่วง เราจะมาทำ step ที่ สี่ คือ normalization normalization คือการจัดการว่าข้อมูลของเราบางครั้งอาจจะมีการจัดเก็บ field ที่อยู่คนละ table กัน แต่มีมีความหมายเดียวกันเลยนะคะ อย่างเช่นอาจจะจัดเก็บวราพรอยู่ใน table หนึ่ง อีกอันนึงก็มีจัดเก็บวราพรใน table สอง แล้วอยู่ๆวันดีคืนดีวราพรอยากเปลี่ยนชื่อเป็นไงคะ ก็ต้องไปแก้สอง table เราจะแก้ปัญหาวิธีเหล่านี้ได้โดยคือจริงๆ เก็บโดยการใช้ key หรือ ไอ ดี แทน แล้วที่เหลือไปเก็บในตารางที่เป็นลักษณะของ reference table นะคะ อันนี้ถ้าเรายังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันทำอย่างไรในรายละเอียดนะคะ หลักๆของ normalization คือการลดความซ้ำซ้อน แล้วก็ปัญหาความผิดพลาดของข้อมูลนะคะ ถัดไปหลังจากนั้นเรามีหลาย ๆ ตาราง เราก็มากำหนดความสัมพันธ์ ว่าแต่ละตารางมันสัมพันธ์กันอย่างไร มันก็จะมี one to one one to many many to many นะคะ ซึ่งจริง ๆ ถ้าเราทำ normalization ที่ดีแล้วมันออกจะออกมาก็คือจะเป็นลักษณะของ one to many นะคะ จะให้เห็นนะว่านั่นคือลักษณะของไอ้เจ้าตัว relational database นะคะ ส่วนถัดไปเนี่ยสิ่งที่จะให้เห็นนะ จริงๆ ไอ้เจ้าตัว relational database เนี่ยเป็นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าถ้าจากภาพนี้จริงๆ มันคือภาพซาเอ่อภาพซ้ายล่าง โอเคนะคะ เห็นนะคะ ภาพซ้ายล่างภาพนี้นะคะ relational data model นะคะ ก็เป็นลักษณะของตารางที่มันมีความสัมพันธ์กัน ซึ่งจริงๆ แบบจำลองข้อมูลหรือ data model มีหลายแบบนะคะ อาจจะเป็น star schema snowflake hierarchical พวกนี้มีเยอะแยะเลยนะคะ ในที่นี้เราโฟกัสอยู่ในส่วนของที่เป็น relational นะคะ model นะคะ ซึ่งเวลาที่เราออกแบบหลักๆ แล้วเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า หรือเราจะใช้แผนภาพที่เรียกว่า entity relationship diagram หรือ อี อาร์ ดี นั่นเองนะคะ จะเห็นว่ากล่องสี่เหลี่ยมแต่ละกล่องจะเป็นตัวที่สื่อสารว่ามันคือ entity หรือสิ่งที่เราสนใจ สิ่งที่เราสนใจอาจจะเป็น object เป็นคน เป็นเหตุการณ์ เป็นอะไรก็แล้วแต่คือสิ่งที่เราสนใจนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กันระหว่าง entity นั่นคือเส้น ดังนั้นเขาถึงเรียกชื่อว่า entity relationship โอเคนะคะ ก็คือแต่ละ entity มีความสัมพันธ์กันโดยใช้เส้นมาลากนะคะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่เราควรจะต้องเริ่มใช้ไอ้เจ้าตัว อี อาร์ ดี หรือไอ้เจ้าตัวแบบจำลอง อี อาร์ ตัวนี้นะคะ วงกลมอันแรกด้านบนเลยค่ะ Database Design คือตอนที่เราออกแบบฐานข้อมูล เราจะใช้ไอ้เจ้าตัว อี อาร์ ตัวนี้สำหรับในช่วยในการออกแบบนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามอยู่ๆเรา implement ไประยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าระบบเราใช้งานจริงก็แล้ว หรือเราเป็นไอคน ไอ ที ก็ได้ แล้วเรามีเข้าไปในองค์กรองค์กรหนึ่งซึ่งเขามีระบบอยู่ แต่เขาไม่มี อี อาร์ ดี เราก็สามารถไปดูว่าเอ๊ะระบบที่เขามีอยู่มันมีปัญหาอะไร ก็เริ่มต้นจากการสร้าง อี อาร์ ดี ขึ้นมาจากระบบงานนั้นนะคะ ใช้เป็นลักษณะของ Database Debugging ก็ได้นะคะ อันวงกลมด้านล่าง Database Creation and Patching ทำไประยะหนึ่ง Database ของเราอาจจะไม่ ทำงานไม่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 ตอบรับทุก ๆ เรื่อง อาจจะต้องมีการปรับปรุงไอ้เจ้าตัวโครงสร้างของ Database เราก็อาจจะทำในส่วนของเอา อี อาร์ ตัวนี้มาช่วยในการ patch หรือไปปุปะในส่วนบางอย่างที่มันยังขาดหายไป โอเคนะคะ หรือส่วนสุดท้ายคือจริงๆ เอา อี อาร์ เนี่ยมาช่วยในการจัดเก็บ requirement เพิ่มเติมก็ได้นะคะโอเคเนาะดังนั้นจะจะเห็นว่าไอ้เจ้าตัวแบบจำลอง อี อาร์ เนี่ยมันมาใช้ในส่วนของ step อื่นๆ นอกจากการที่เราจะเจาะจงสำหรับ database design main หลักของมันคือ database design แต่พอมัน run ไปสักพักหนึ่งเราอาจจะต้องใช้ อี อาร์ ดี อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ในส่วนของ อี อาร์ ของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีหลากหลายเลเวลนะคะ มันจะมีตั้งแต่เลเวล conceptual logical physical นะคะ ซึ่งจริงๆ หน้าตามันคล้ายกันเลย เพียงแต่เริ่มจากเราคุยกันสมมุติเราไปเก็บ requirement แล้วเริ่มสร้าง database เราก็บอกมาเรามี entity นี้ entity นี้ entity นี้มีความสัมพันธ์อะไร นั่นคือ concept ไม่ต้องลงรายละเอียด พอมาส่วนของตรงกลางคือ logical ก็เริ่มลงแล้วว่าใน entity นี้มันควรจะมี attribute อะไรหรือ column อะไรนะคะ แต่พอเริ่มจะลงมือไปสร้าง database จริงๆ เราต้องระบุรายละเอียดแล้วว่าไอ้คอลัมน์เนี้ยมันทำหน้าที่เป็น key ไหมคอลัมน์เนี้ยมันเป็น foreign key ที่มันไปเป็น primary key จากอีกตารางหนึ่งไหม เห็นไหมคะ จริงๆมันก็คือจากหยาบไปลงละเอียด ก่อนที่จะลงมือไปทำในส่วนของสร้างฐานข้อมูลจริงๆออกมา โอเคเนาะ จากจากอันนี้บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะทำไม อี อาร์ มันมีหลายอัน มันคืออันเดียวกันแหละ เพียงแต่จากหยาบค่อยลงไปละเอียดก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริงนะคะโอเคนะคะ ซึ่งในส่วนของโดยทั่วไปเนี่ยเรามีเครื่องมือในการสร้าง อี อาร์ ค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งโอ้โหสร้างขึ้นมาคือเอาไปใช้สำหรับสื่อสารหรอไม่ เวลาเราสร้าง อี อาร์ ขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยเครื่องมือโดยทั่วๆไปเนี่ยที่เราไปสร้างไอ อี อาร์ ดี ใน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 ซอฟต์แวร์ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ จะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ลองไป search ดูนะคะ มันสามารถ generate ออกมาเป็นสคริปต์ ซึ่งสคริปต์พวกนี้มันคือคำสั่ง เอส คิว แอล เราไม่ต้องมานั่งเขียน เอส คิว แอล เอง มันได้สคริปต์ปุ๊บเราก็ run มันสร้างฐานข้อมูลให้เราเองได้เลยนะคะ ดังนั้นเหมือนกับเราดีไซน์ใน blueprint ที่เป็นกระดาษ แล้วก็มัน generate สคริปต์มาให้เรา แล้วมันก็สร้างฐานข้อมูลให้เราได้เลย อันนี้เป็นลักษณะของ forward engineering นะคะ หรือที่เรียกว่าวิศวกรรมไปข้างหน้านะคะ แต่อีกแบบหนึ่งก็ยังมีด้วยนะคะ ไอ้เครื่องมือที่สำหรับสร้างแบบจำลองข้อมูลเนี่ย จะมีลักษณะของ reverse engineering คือเราไปใช้ฐานข้อมูลที่เขามีอยู่แล้ว แต่เขาไม่มี อี อาร์ เราก็สามารถเอาเครื่องมือตัวนี้ reverse กลับไปคือ เห็นไหมคะ จาก database ของเราย้อนออกมาให้ได้เป็นลักษณะของ อี อาร์ ดี อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันช่วยให้เราสามารถ มีระบบใหม่เอาไป generate เป็น database ได้ หรือมีระบบเดิมอยู่แล้ว เราสามารถสกัดไอ้เจ้าตัว อี อาร์ ดี ออกมาก็ได้ โอเคนะคะ ดังนั้นในส่วนของตอนนี้นะคะ สิ่งที่เราเรียนรู้เนอะความสำคัญของ Database มันมีส่วนสำคัญในการจัดเก็บข้อมูลเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าข้อมูลมีความสำคัญอย่างไร ดังนั้นสิ่งที่เราจะออกแบบฐานข้อมูลที่ดีนะคะ หลักๆเราควรจะต้องวิเคราะห์ออกมาให้ได้ว่าไอ้เจ้าตัว Database ของเราเนี่ยมันจะต้องมี entity อะไรบ้างนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราจะใช้ก็คือใช้ไอ้เจ้าตัว อี อาร์ ในการสร้างแบบจำลองเพื่อใช้ในการสื่อสารจริงๆกับพวกเอ่อ database เอ่ออาจจะเป็น database admin หรือคนที่เป็น ไอ ที หรือจะเป็น developer เนี่ยต้องต้องดูในส่วนนี้เวลาที่เราต้อง implement จริงๆนะคะ